โอเค เอ้า ลุงไม่ได้เซตทีมเหรอ
อ้าว
โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรลุงเราเอาอะไรดีอยากเอาระเบิดอะแอปเปิลชั่นได้ไหมจะเล่นแฮมเบอร์เกอร์ทำไมเอาระเบิดดิ please
แฮมเบอร์เกอร์
ไม่เอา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 แฮมเบอร์เกอร์ไม่เอาโอ้แฮมเบอร์เกอร์จริงด้วยเอาไงดีลุงแฮมเบอร์เกอร์
นั่นดิ
นั่นดิแฮมเบอร์เกอร์ต้องเอาไปเป็นยังไงอะผม จำไม่ได้ว่ะนี่ผมจำได้แฮมเบอร์เกอร์
ชีสมันลอยว่ะ
เออทำไมผมลืมคำนึงเอ้ยชีสผมชีสถ้าเกิดชีสเอาไป sponge มันจะโอเคป่ะ sponge ไงลุง sponge มันมีนั่นแหละ ผมลืมเรื่องสร้างหมดแล้วลุงไงดีมันเป็นยังไงลุงไอ้นั่นน่ะไอ้นั่นน่ะผมลืม
อะไรอ่ะ
โค้กลุงโค้กโค้กผมจำ
โค้กต้องออกเป็นสีน้ำตาลอ่ะโคล่า
ไม่ใช่ลุงไอ้กระป๋องโค้กผมจำกระป๋องโค้กไม่ได้โอ้ลุงทราบอย่างนั้นเหรอ เออผมคิดผมคาดไม่ถึงน่ะ
โคตรมั่วเลย
ผมเป็นคนคนนึงที่คาดอะไรไม่ถึง นี่
ทันอยู่มั้ง
วันน่าจะของน่าจะโอเคแหละ
เออ
โอ้
อันนี้อะไรวะ
เบอร์เกอร์เบอร์เกอร์ลุงเบอร์เกอร์เขาบอกเขาเขียนอะไรเบอร์เกอร์
เดี๋ยว what the fuck what the fuck
เอาให้เลยผมให้ภูมิเลย นี่พายุซ่า
นี่
ที่น่าโดนจับมาก โดนจับเถอะนี่
อันนี้อะไรวะเนี่ย
นี่ไงลุงมีแฮมเบอร์เกอร์อยู่ข้างล่างเนี่ย ข้างข้างบน
ทำไมเห็นเป็นหัวสตีฟวะ
เอาผมมองเห็นหัวแฮมเบอร์เกอร์นะ
โคตรน่ากลัวเลย
ใช่เหรอ หัวตีป่ะ โคตรหล่อเลยนั่นน่ะนี่เป็นเด็กเด็กมีแขนข้างเดียวอะได้ไงอ่ะอันนี้อะไรอะลุง มันคืออะไรอะลุง
ไม่เข้ากับเนื้อหาไม่ให้
มาผมให้ภูไปกัน
เอออันนี้ยังว่าดีมีแมคโดนัลด์ด้วย
นี่ อันนี้แมคโดนัลด์เนี่ยนี่แมคโดนัลด์ด้วยนี่ไงนี่เป็นโค้กไงลุง
โดนัลด์ทำ
แมคโดนัลด์ทำอันนี้ก็เป็นแมคโดนัลด์นะทำไมพอพูดถึงเบอร์เกอร์คนก็จะคิดถึงแมคโดนัลด์กันนะลุง
ไม่ไอ้ที่ตอนทำเมื่อกี้ไม่ได้คิดเลยนะ
ผมก็ไม่ได้คิดถึงแมคโดนัลด์นะ
นึก ไอ้เบอร์เกอร์อย่างเดียวอ่ะ
ผมคิดถึงแค่เบอร์เกอร์อย่างเดียวแต่ทำไมคนก็ถึงคิดแมคโดนัลด์กันนะอ๋อเป็น
อืมมีที่ราดซอสด้วยเอเค
ขวดน้ำ
ไอ้ยา
อันนี้โอ้อันนี้เป็นผักงี้เลยเออว่ะทำไมเราไม่ใช่ผักเงี้ยลุง
นึกไม่ถึงว่า
<laughs> ผมคาดไม่ถึงว่ะนี่หัวนี่เป็นงา เราคาดไม่ถึงกันอีกแล้ว
งานสีน้ำตาลด้วยนะ
นี่อะไรนะ โอ้เป็นเด็ก <laughs> ดูปากมาดิ
ปากปากเนี่ยสุดยอดมากเลย
โคตรเกลียดปากมากเลย โอ้เราอยู่ที่5เลยลุง
โอ้โหที่ห้าว่ะ
ไอเด็กแขนขาดไม่เสือกได้เฉยเลย ได้ไงวะ ต้องมีคนปั๊มคะแนนแน่เลย ไม่ ไอเด็กว่ายทำไมเด็กแขนขาดได้
วาย มีตัวนี้เลย
นี่เลยใช่ลุงขนาด Steam เขายังรู้อะ
โหดเกิน
Steam Uplay Origin เขารู้หมดอะลุงไม่สามารถเก็บไปได้ comet นี้ดาวหางมันทำไงลุงจำไม่ได้
ก้อนกลมๆเลย
ดาวหางมันเป็นก้อนน้ำแข็งปะ
ใช่
ดาวหางมันต้องเป็นก้อนน้ำแข็งแล้วก็แบบตกมาจากฟ้า ถ้าพูดถึงดาวหางบางคนก็คิดถึงนั่นนะไอ้การ์ตูนนั่นน่ะ
เออยูเนม ใช่
Your Name yes แต่มันเป็นดาวตกหรือดาวหาง Your Name เป็นดาวตกไม่ใช่เหรอลุงใช่ไหม
น่าจะเหมือนกันอะ
<laughs> น่าจะมา แล้วก็มีนิวเคลียสของดาวตกตกมาแล้วก็หมู่บ้านก็พังตายจบ
ตุ่มโกคัน
มันคือนิวเคลียสนะของดาวตก ดาวหางมันเป็น น้ำแข็งหรือว่ามันเป็นในลูกเห็บอะลุง
เป็นน้ำแข็งน้ำแข็งโสโครกอะเนาะความรู้ดาราศาสตร์
ผมรู้ว่าสตีฟคุง ไอที่มันอยู่ในการ์ตูนมันต้องเป็น meteor ดิลุงใช่ไหมไอ meteor มันอุกกาบาตเลยไม่ใช่เหรอ
อุกกาบาต
ไม่ใช่ meteor มันอุกกาบาตเลย
ตายทั้งเมืองอ่ะ
เดี๋ยว อันนั้นมันยิ่งกว่าซากดาวตกอีกอันนั้นมันอุกกาบาต คนละอย่างกันเลย อันนั้นร้ายแรงเกินไป ตึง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 อันนี้เป็นนั่นเหรอลุงอะไรเดดบายพูดถึงเดดบายผมน่าจะตั้งโจทย์เดดบายนะ
อันนี้อะไรวะเนี่ย
อาทิตย์หน้าก็ได้ลุงวันนี้
ไม่ให้
ทำไมอ่ะอันนี้มันน่าจะเป็น meteor มากกว่านะเนี่ย เท่าที่ผมคิดนะ
ไม่ไม่ตรงกับโจทย์ไม่ให้
อันนี้ลุง
มันอุกกาบาตอ่ะ
มันคือ meteor อ่ะมันไม่ใช่คมไม่ใช่ดาวหางมันคือ meteor อ่ะ
โอ้โห meteor เต็มเลย
เนี่ยเขาสร้าง กันแต่ meteor อ่ะลุงเห็นไหมเนี่ยเขาสร้างกันแต่ meteor อ่ะจริงๆ เนี่ยอย่างเงี้ย meteor อีกแล้ว
โอ้โห เดี๋ยวความฝันอันนี้ไปหมดละ
ให้โอเคไหมลุงให้โอเคไหม เห็นไหมเขาก็สั่ง
ไอ้เหี้ย เดี๋ยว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 
สร้าง ชอบการสร้าง ยัมมี่ด้วยนะยัมมี่ นี่เราอยู่ที่สองอะลุง
เออที่สองยังดีกว่า
ไม่ตรงกระจกอยู่ที่สอง ไอ้ไม่ตรงกระจกอยู่ที่หนึ่งดิไอ้ตรงกระจกอยู่ที่สองโอเคจีจี ครับ วันนี้สวัสดีครับ